ในมัทธิวบทที่ ยี่สิบห้า มีพูดถึงคำอุปมาหญิงพรหมจารีสิบคน แล้วก็พูดถึงน้ำมัน น้ำมันนั้นหมายถึงอะไร น้ำมันในคำอุปมาเรื่องหญิงพรหมจารีสิบคน ว่าห้าคนมีน้ำมันแล้วก็ห้าคนมีเหมือนกันแต่ไม่มีน้ำมันสำรอง ไม่มีน้ำมันเพียงพอ ไอตัวน้ำมันนั้นหมายถึงการมีความสัมพันธ์ที่ดีกับพระเจ้า เพราะว่าชีวิตของเราเนี่ยจะไม่สามารถส่องแสงฉายแสงได้หากปราศจากความสัมพันธ์ที่ดีกับพระเจ้า ทีนี้บางคนเนี่ยมีความสัมพันธ์ที่ดีกับพระเจ้า เพียงแค่ผิวเผิน เพียงแค่การไปโบสถ์การอ่านพระคัมภีร์หรือการอธิษฐานก่อนกินข้าวหรืออะไรต่างๆเนี่ยเป็นแค่ผิวเผิน แต่มันไม่เพียงพอไม่เพียงพอที่จะนำเขาให้เข้าสู่งานสมรสที่จะมาถึงของพระเมสสโปดกของพระเยซูได้ เขาต้องมีความสัมพันธ์ที่แท้จริงกับพระเจ้า มีน้ำมันสำรองเพียงพอคือไม่เพียงแค่น้ำมันที่เห็นกันตอนนี้เท่านั้น แต่ว่าไอ้น้ำมันที่ยังไม่ได้ใช้เนี่ยในตอนนี้หมายถึงน้ำมันสำรองเนี่ยยังคงมีอยู่ด้วย หญิงพรหมจารีห้าคนมีน้ำมันสำรอง พอดึกดื่นน้ำมันก็ยังเพียงพออยู่เจ้าบ่าวมาก็เลยเข้าร่วมงานสมรสได้ แล้วก็หญิงพรหมจารีอีกห้าคนไม่มีน้ำมันเพียงพอ พอดึกดื่นน้ำมันจะหมดแล้วเลยต้องไปหาน้ำมันกลับมาก็เลยเข้าร่วมงานสมรสไม่ได้ เปรียบเสมือนกับว่าเราผู้เชื่อในพระเจ้าจำเป็นต้องมีความสัมพันธ์ที่แท้จริงกับพระเยซูกับพระเจ้า ไม่เป็นเพียงแค่ความสัมพันธ์ที่ผิวเผินทางพิธีกรรมทางศาสนาเท่านั้น แต่เป็นความสัมพันธ์ที่แท้จริง ซึ่งเกิดจากการต้อนรับเชื่อพระเยซูเข้ามาเป็นพระเจ้า เป็นเจ้านายในชีวิต แล้วก็การมีความสัมพันธ์ของเราเนี่ยมันก็เลยไม่ได้เกิดจากกำลังของเราเอง แต่เกิดจากการทำงานของพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่อยากให้เรารักพระเยซู อยากจะเชื่อฟังพระเยซู อยากจะทำตามน้ำพระทัยพระเจ้า อันเนี้ยมีน้ำมันแท้จริงนะน้ำมันเพียงพอ ไม่ใช่เพียงแค่น้ำมันผิวเผิน เพียงแค่การประพฤติตามพิธีกรรมทางศาสนาคริสต์เท่านั้น ซึ่งหมายความว่าเราผู้เป็นคริสเตียนแท้ก็ดำเนินกิจกรรมต่างๆ เหมือนกับคริสเตียนทั่วๆไปทำอธิษฐานอ่านพระคัมภีร์ไปโบสถ์ทำสิ่งต่างๆ ร่วมพิธีมหาสนิท แต่ว่าขณะเดียวกันมีบางคนที่ทำเหมือนกับเราหมดทุกอย่างเลย แต่ว่าเขาไม่มีความสัมพันธ์ที่แท้จริงกับพระเยซู แบบนี้ก็จะไม่ได้เข้าร่วมงานสมรสของพระเมสสโปดก ดังนั้นเราต้องเชื่อวางใจในพระเยซู ให้พระองค์เข้ามาเป็นพระเจ้าเป็นเจ้านายในชีวิตของเราอย่างแท้จริง และเมื่อเป็นเช่นนั้นแล้ว เราจะรู้สึกอยากจะมีความสัมพันธ์กับพระเยซู อยากใกล้ชิดกับพระเยซู อยากจะอธิษฐาน อยากจะเชื่อฟังพระเจ้า อยากจะกลับใจใหม่เมื่อทำบาป เรารู้สึกอยากจะกลับใจใหม่ อันเนี้ยแสดงว่าเรามีน้ำมันเพียงพอ แล้วก็เมื่อพระเยซูเสด็จมา เราจะไปร่วมกับพระองค์ในงานสมรสของพระองค์กับคริสตจักรของพระองค์ แถมนิดนึงหญิงพรหมจารีสิบคนนั้นไม่ใช่เจ้าสาวนะครับ <laughs> บอกเจ้าบ่าวอะไรแต่งงานสิบคนเนี่ยไม่ใช่ ในพิธีของคนยิวเนี่ยก็คือจะมีเจ้าสาวแล้วก็มีเพื่อนเจ้าสาวสิบคนนี้คือเพื่อนเจ้าสาวที่จะเข้ามาร่วมงานสมรสของเจ้าบ่าวเจ้าสาว ซึ่งเขาจะพาไปเข้าไปร่วมงานนะครับ ก็เป็นเหมือนกับเราเนี่ยพระเยซูคริสต์เป็นเจ้าบ่าวแล้วก็คริสตจักรเป็นเจ้าสาวเราเป็นเพื่อนเจ้าสาวร่วมไปในงานสมรสของพระเมสสโปดกของพระเยซูคริสต์กับคริสตจักรในวันที่พระองค์เสด็จกลับมา